ตอนนี้ก็เตรียมอุปกรณ์กำลังจะทำลาบแล้วครับ อุปกรณ์เราพร้อมแล้วแกงหน่อไม้เสร็จแล้วนะเนี่ย แกงหน่อไม้ดองใส่เนื้อ
ตัวนี้เลย
แกงหน่อไม้ส้มใส่เนี่ย สุดยอด มันสุดยอด อ่า ร้อนเนี่ย หมูซ่ากำลังหมูซ่ากำลังทำลาบครับ
พี่พูดมากละเอียดละเอียดป่ะ
ฮะ ซ่าจริงผักใส่ที่หลังนะ
พี่พูดมากละเอียดป่ะ
หั่นใส่เลยก็ได้
มากละเอียดป่ะ
อันนั้นได้ได้แล้วนะเออนั่นนั่นนี่นี่นี่เนี่ยมันสุดยอดเนี่ยทำมาเรียกเท่านั้น
ผู้เฒ่ามันติดเขียวเลย
ถ้านี่ใส่หมดเลยนี่ไว้ทำไมลูก
ไว้กินไอ้นู่น
กินอะไรไม่มีแล้ว
ไว้ไว้กินหนอกไว้หนอก
ผัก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 เอาไว้ท้ายจริง
ใส่ผักเยอะนะเออใส่หมดเลยหมดเลยเอา ดับคาว ใส่เลย หมอยังห้ามพี่กินผักอยู่ มาวันก่อนไปหาหมออีกหมอบอกว่าห้ามกินสุกอีกเอ้า งั้นกูกินเสาร์อาทิตย์ก็ได้วะ
ไม่พี่ฟังให้ดีเขาบอกห้ามกินสุกๆดิบๆ
เออ
ถ้ากินดิบกินดิบไปเลยมันถึงไม่เป็นพยาธิ
เออถ้าสุกก็สุกไปเลย
เออถ้าสุกก็สุกไปเลย
สุกเสิร์ฟดิบๆไม่ได้
ครับไม่ได้
โอเคนี้ไม่เป็นไรนะ
นี่ถ้ากินดิบไม่มีพยาธิจริงถ้ากินสุกๆดิบๆอ่ะ
อันนี้ดิบ แกงหน่อไม้ส้ม
ไปบ้ายในตับเอาไปถามหมอดู
แมนบ่
โรคใบไม้ในตับ
เออตามนั้น
พี่ก็ได้ยิน
ท้อง เออ
ใช่ได้ยินไหม
ตามนั้น เคย
หมอบอกห้ามกินสุกดิบ
เออ
พี่ได้ยินอยู่นะ
ผมก็กินแต่ดิบนะครับคุณหมอครับ
อืม
ว่า คุณยังไงว่า
มาแมนสุกๆดิบๆเด้
เออผมก็กินแต่เนื้อดิบนี่ครับคุณหมอก็เป็นครับ
เออ อืม อืม
คุณตามันไม่ใช่อย่างนั้นมันเป็นภาษาทางการแพทย์
เหมือนในนั่นนะ โจเหมือนนั่นนะที่ว่าสาธิตการใช้ถุงยางอนามัยให้นักเรียนดูนะ
อ๋อ
นักเรียนเอาใส่นิ้วมืออย่างนี้นะสูบใส่นิ้วมืออย่างนี้นะว่ะพอนั่นไปเอาผู้หญิงแล้วก็สูบใส่นิ้วมือจริงเอ้าทำไมมันท้องล่ะครู
อ๋อ เออ อ้าว
<laughs> แล้วมึงทำยังไงผมก็ใส่นิ้วมือเหมือนครูบอกอะ
ยำแล้ว ก็ผมเอาถุงยางสูบใส่นิ้วมือ
ตามที่หมอสอนเลย
<laughs> เออ
เออตามที่หมอสอนเลยทำไมถึงท้องล่ะ
เออ เออ เออ
งงทีนี้งง
<laughs>
เอามาทำวิจัยใหม่ทีนี้
มันท้องได้ไงวะ
หมอถามเอาทำให้หมอดูใหม่ดิแกะถุงยางออกมาผมก็สวมถุงยางใส่นิ้ว
อืม เออ
แล้วก็ผมมีอะไรกันกับแฟน
เออ
เอาแล้วข้างล่างทำไมไม่ใส่ถุงเอาก็หมอบอกใส่นิ้ว
<laughs>
นิทานก้อมครับ
ตอนนี้ก็ใส่ พริกป่นพริกป่นเพิ่งตำเมื่อกี้นะครับ
เหมือนเนนน้อยกับหลวงพ่อเถียงกันครับ
ตำไม่ต้องละเอียดมาก
ใช่ไหมครับ
original original
ตั้งฐานเสียงดังอยู่คนเดียว พี่
จะได้ไม่เงียบ
original
ตั้งฐานคิดดูดังอยู่คนเดียว
ดูพริกป่น พริกนี่ยังเป็นเม็ดอยู่เลยนะครับนี่นี่นี่
เฮ้ยใส่มากดิผมร่วง
<laughs>
อะไรพี่หอยดองอันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวคั่วคั่วหอยดอง ดูครับโอเคเออมันเริ่มเป็นแล้วนี่หว่าไม่ต้องบอกแล้วนะ
ต้องบอกแล้วไอ้ซ่า
ไม่ต้องไม่ต้องนะพี่ไม่ต้องนะ
ไม่ถามสักคำเลย
ไม่ต้องนะไม่ต้อง
แต่ก่อนพี่อันนี้นี่นี่นี่
โอ้ปะแซ่บ น้ำมาพี่นั่ง
เอาเลยนะจุ
น้ำครับน้ำสมุนไพร
มะนาว
น้ำมันน้ำซุปไหนมันสี
มะนาว
น้ำซุปเลยว่ะ
นี่เหลือไว้ทำไมเนี่ยเอาลงให้หมดนี่
ก็เหลือไว้อารมณ์อันนั้นเลยพี่
อ๋อ
ชิมหอยดองหน่อยพี่ กินข้าวแล้วอ่ะ
ยังนี่ทำข้าว
กินข้าวกินปลาแล้วนะเปล่า
โอ้
หอยได้วันนี้ เฉย
หอยอะไรวะ
ดูครับสีสัน ผักใส่หมดนะผักนะ ผักนี่ใส่หมดนะ
มาเลือกกินข้าวแป๊บนึง
เบิดก่อนเด้อ น้ำตาลนะครับอ๋อไม่ใช่
ปืนผมอยู่ไหนอยู่ในรถ
อืม
เรียบร้อยคนนี่นี่คน
ใครกี่ช่างกันน้อง
ช่างเดียวพี่ไปรับมาตอนแรกไปหาช่างนู้นมันไม่มีมันเขาไม่ออกนอกพื้นที่ กลัวกูจะพาไปฆ่า
แล้วไปได้ที่ไหน
ได้ข้างร้านที่พาไป เหรียญไปจำนำ
อืม ดีดีเป้
เดี๋ยวพาไปจำนำนึกไม่ออกคือเป็นร้าน หมดเบาแค่ก็โหดจริงไม่ให้ตังค์สักที
ตั้งอะไร
ตังค์ที่อยู่ที่แก
มึงเบียร์เลี้ยงผมยังไม่ได้เลย
พี่พาแหวนไปจำนำต้องเข้าโรงพยาบาล
ยังไม่ได้อะ นั่นแหละมึงพอรู้ว่าออกปั๊บเนี่ยมึงโทรหาทันทีเลยให้โอนให้
จริง
ถ้าไม่มันจะไม่ได้จะเฉย
ต้องบอก
ซิมซิม
ซิมซิมซิม
จะเฉย
ก็เฉยเลยแต่ว่าถ้าเฉยเย็นนี้ไม่จ่ายนี่พ่อบอกว่าเป็นเรื่องไงถ้าไม่จ่ายผมพ่อพ่อ
ก็ ก็เฉย
พ่อจะให้มาอย่างนี้
ไม่เพราะวันนี้
น้ำปลาน้ำปลา
แกแกไม่จ่ายอยู่แล้ว
ทำไม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ทำไม
วันนี้วันพ่อ
พี่เกี่ยวอะไรกันวะพี่ เพราะนี่แกไปนู่นไปตรง
คนคนคน
ถ้าเกิดวันนี้จ่ายพี่ ยอมเสียเหล้าแบนนึงเลย
ไอ้ยาแล้วมันมันเสียอยู่แล้วพี่
เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ยัดแม่ตั้งใจกินกับน้องแต่น้องไม่เคยอยู่
เสร็จร้อยแล้ว กับข้าวแล้ว มีลาบเนื้อ
น้ำแข็งหมดแล้วพี่ที่นู่นตรงเลี้ยงส้ม
ยังไม่ได้ไปเอาที่อันนี้แต่เมื่อวาน อันนี้แกงหน่อไม้ส้ม
มันบูดไหมนี่
อันนี้ยำหอยดอง
ครับพี่ มันจะบูดไหมนี่
อะไร
น้ำแข็ง
น้ำจิ้มซอยจุครับ เดี๋ยวเรากินข้าวกันนะครับ
งั้นพาไปผัดได้ไหม
มันมีน้อยพี่วันนี้
ชิมครับ
พี่กินกับ